อยากสร้างรายได้อยากสมัครขายพรบกับประกันภัยรถยนต์ทำยังไงไม่เคยทำมาก่อนมาดูวิดีโอนี้เลยนะครับ สวัสดีครับผมชื่อใหญ่นะครับจาก 724team.com นะวิดีโอนี้นะครับจะมาแนะนำนะสำหรับใครที่ต้องการสมัครขายพรบประกันภัยรถยนต์นะครับหรือว่าต้องการสร้างเป็นอาชีพเสริมนะมาดูได้เลยนะครับเข้ามาที่นี่นะครับ 724team.com นะครับหรือว่าจะสแกน QR code ตรงนี้ได้นะพอเราเข้าไปที่เว็บแล้วนะครับหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้ หน้าตาเว็บไซต์จะเป็นแบบนี้นะครับมาที่ 724team.com นะปกติแล้วนะครับผมก็จะมีขายพรบกับประกันภัยรถยนต์แล้วก็ประกันภัยต่างๆอยู่แล้วนะใครที่สมัครแล้วนะครับก็สามารถทำเหมือนผมได้นะอันนี้นะครับผมรวบรวมมาให้แล้วคือบริษัทที่ผมทำอยู่ขายอยู่นะครับแล้วก็สร้างรายได้อยู่นะมีหลากหลายบริษัทเลยนะครับตรงนี้นะไม่ว่าจะเป็นคนที่อยากจะทำนะครับอยากจะเริ่มใหม่นะหรือว่าต้องการที่จะซื้อพรบประกันภัยรถยนต์นะครับประกันภัยทุกประเภทนะด้วยราคาทุนนะครับก็สามารถทำได้นะทุกที่สมัครฟรีหมดนะครับแต่ว่าจะมีของศรีกรุงโบรกเกอร์นะซึ่งผมจะแนะนำเป็นพิเศษนะครับก็คือเราแค่ซื้อประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลนะครับเราก็สามารถสมัครสมาชิกได้แล้วนะประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลเนี่ยแค่200 บาทเองนะครับแล้วก็สมัครสมาชิกได้ตลอดเลยนะดูตรงนี้นะครับพอคลิกเข้าไปแล้วนะครับจะเป็นแบบนี้นะ สำหรับหน้านี้นะครับจะเป็นหน้าสมัครนะจะอธิบายรายละเอียดนะครับว่าเอกสารที่ต้องใช้มีอะไรบ้างนะครับก็จะมีสำเนาบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็สมุดบัญชีธนาคารนะครับตรงนี้ถ้ามีนะสำคัญจริงๆคือสำเนาบัตรประชาชนนะครับแล้วก็ค่าสมัคร200เนี่ยคือที่เราซื้อ PA นะครับถ้าต้องการเลือกแผนอื่นก็สามารถทำได้นะครับ การสมัครเนี่ยทำได้2แบบนะครับก็คือ อย่างแรกนะครับให้เราดาวน์โหลดเอกสารแล้วก็ไปปริ้นไปกรอกนะครับแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้ผมทางไลน์ได้นะครับอีกอันนึงก็คือสำหรับใครที่ไม่สะดวกนะครับหรือว่าไม่มีเครื่องปริ้นนะครับแต่ว่าต้องการสมัครนะผมทำการกรอกข้อมูลให้แต่ว่าคุณต้องเซ็นเอกสารมาให้ถูกต้องนะครับนี่สามารถส่งให้ผมทางไลน์ทางนี้ได้นะครับในกรณีท่านที่ต้องการสมัครเนาะตรงนี้นะครับก็จะเป็นการกรอกข้อมูลนะครับข้อมูลต่างๆเป็นข้อมูลผู้ที่สมัครนะครับแล้วก็ต้องการสร้างรายได้จากการขายพรบกับประกันภัยรถนะครับจริงๆประกันภัยเนี่ยสามารถขายได้หลายอย่างเลยนะเป็นประกันวินาศภัยไม่ว่าจะเป็นประกันอัคคีภัยนะครับน้ำท่วมอะไรพวกนี้มีหมดเลยนะครับตรงนี้เนี่ยก็ให้เซ็นนะครับให้ถูกต้องนะครับแล้วก็เหมือนกับที่เราเซ็น สำเนาถูกต้องที่บัตรประชาชนนะครับตรงนี้นะ จากนั้นนะครับก็ทำการกดยอมรับเงื่อนไขนะครับนี่อ่านเงื่อนไขการสมัครให้เรียบร้อยนะครับเอกสารต่างๆนะส่งให้ผมทางไลน์ได้นะครับหรือว่าทางอีเมลก็ได้นะ รูปแบบนะครับในส่วนของตัวการโอนเงินค่าสมัครหรือว่าซื้อ PA ของเราเองนะครับปีละ200นะปีต่อไปถ้าสมมุติว่าสมัครแล้วนะครับปีต่อไปก็ไม่ต้องซื้อแล้วก็ถือเป็นสมาชิกแล้วนะครับนี่ตรงนี้ก็โอนเข้าบริษัทเลยนะครับแล้วก็รูปแบบการสมัครนะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นบัตรประชาชนขีดค่านะครับแล้วก็เขียนแบบนี้ได้เลยนะครับด้วยปากกาสีน้ำเงินเท่านั้นนะสำหรับใครที่สงสัยนะครับหรือว่ามีข้อมูลอื่นๆนะครับอยากถามอยากทราบเพิ่มเติมนะก็สอบถามมาได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางไลน์หรือว่าทางโทรนะก็สอบถามผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวในวิดีโอต่อไปนะครับ เราจะมาดูวิธีการกรอกข้อมูลกันนะครับ มี 2 แบบนะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ โดยละเอียดนะสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ใครที่ต้องการสมัครนะครับ ต้องการสร้างรายได้จากพรบประกันภัยรถยนต์นะครับ หรือประกันวินาศภัยทุกประเภทนะครับ ก็สามารถสอบถามแล้วก็ทักเข้ามาได้มาสมัครแบบนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ